สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเข้าครัวมาทำข้าวผัดปลาแซลมอนย่างกันค่ะ เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีข้าวสวยนะคะ ข้าวเย็นนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอน หอมใหญ่ แครอท แล้วก็เม็ดถั่วลันเตานะคะ แล้วก็ไข่ วันนี้เราใช้เป็นสองฟอง แล้วก็ต้นหอมนะคะ วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วค่ะ เราก็ไปเริ่มลงมือผัดกันเลยค่ะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ เราก็ ตีไข่ตอกไข่นะคะ ที่เราเตรียมมาไว้นะคะ วันนี้เราเป็นไข่แฝดนะคะ เราก็จะผัดไข่ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เวลาเราทำข้าวผัดข้าวจะได้ไม่แฉะนะคะ ตอนนี้ไข่เราก็สุกแล้วเราก็ใส่หอมใหญ่กับแครอทที่เราเตรียมมาไว้นะคะ เราใช้เป็นหั่นเป็นเต๋านะคะ เราใช้ประมาณหนึ่งหัวนะคะ แครอทหนึ่งหัว แล้วก็หอมใหญ่หนึ่งหัวนะคะ แล้วเราก็ผัดให้เขาสุกนะคะ สักหน่อยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็หอมใหญ่แครอทแล้วก็ไข่เราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็ต่อมาเราก็จะมานำข้าวที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ วันนี้เราทำเป็นสองจานนะคะ เราก็ปริมาณก็เพื่อนๆก็กะเอาได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่รสดีลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ รสชาติเราก็ปรุงตามชอบเลยค่ะ ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ อันนี้ก็ทุกอย่างก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาติแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ช่วงสุดท้ายก็จะใส่เม็ดถั่วลันเตาลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมค่ะ ที่เราหั่นไว้เป็นท่อนๆไว้นะคะ เพราะว่าถั่วลันเตานี่เราไม่ต้องไม่ต้องผัดนานมากนะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ ไปเตรียมตักใส่จานกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ แล้วต่อมาเราก็จะมา ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ เราจะรอให้กระทะร้อนๆนะคะ แล้วเราจะมาย่างปลาแซลมอนกันค่ะ เราจะย่างเขาแบบ เหลืองนอกแล้วก็ฉ่ำในนะคะ ตอนนี้เนี่ยปลาแซลมอนเราก็จะมาโรย พริกไทยแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก่อนที่จะไปย่างกันนะคะ ตอนนี้กระทะเราก็ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำปลามาย่างกันค่ะ ตอนนี้ปลาแซลมอนเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตักใส่จานกันเลยค่ะ พร้อมทานกันเลยค่ะ ค่ะเราก็นำข้าวผัดมาที่เราผัดไว้เมื่อกี้นี้นะคะ มาเตรียมไว้รอเลยค่ะ แล้วก็นำมาวางไว้ข้างๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆมาค่ะ เราก็มาทานด้วยกันค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้เราก็จะขอตัวขอลาไปทานก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายทุกคน